สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ก็คือ ท่านจะทราบได้อย่างไรว่า คนที่ท่านกำลังพบเห็นนั้นตกอยู่ในภาวะสมองขาดเลือดหรือขาดออกซิเจน ท่านผู้ชมครับ มีรายงานฉบับหนึ่งจากต่างประเทศ เขาได้รายงานออกมาว่า มีประชาชนคนของเขา ประมาณหนึ่งในหก จะเกิดเป็นโรคหรือตกอยู่ในภาวะสมองถูกทำลายจากการขาดเลือด โดยภาวะดังกล่าวเนี่ยนะครับ มักจะทำให้คนของเขาเสียชีวิตได้มากกว่าคนที่เกิดเป็นมะเร็งของเต้านมในเพศหญิง และเป็นมะเร็งของต่อมลูกหมากในเพศชาย ประเด็นที่สำคัญก็คือ มีประชาชนเป็นจำนวนไม่น้อยไม่ทราบ และไม่รู้ว่า จะช่วยคนที่ตกอยู่ในภาวะดังกล่าวได้อย่างไร ท่านผู้ชมครับ ภาวะสมองถูกทำลายจากการขาดเลือดนั้น สามารถแบ่งออกเป็นสองชนิดด้วยกัน ชนิดแรกเป็นผลเนื่องมาจากสมองถูกทำลายอันเป็นผลเนื่องมาจากเส้นเลือดที่นำเลือดไปเลี้ยงสมองเกิดการอุดตัน จากก้อนเลือดหรือจากลิ่มเลือด ชนิดที่สองเนี่ยเป็นผลเนื่องมาจาก เลือดตกภายในสมองอันเป็นผลเนื่องมาจากความดันโลหิตสูง จากความดันโลหิตสูง มันจะทำให้ผนังของหลอดเลือดแดงอ่อนแอลง แล้วก็เกิดการฉีกขาด แล้วก็นำไปสู่ภาวะสมองถูกทำลายจากการขาดเลือด ภาวะดังกล่าวมักพบได้ในเพศชายได้มากกว่าเพศหญิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่มีอายุ มีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่สามารถทำให้คนเราเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะดังกล่าว ยกตัวอย่างเช่น การเต้นของหัวใจเต้นเร็วผิดปกติ Atrial fibrillation เกิดเป็นโรคความดันโลหิตสูง เป็นโรคเบาหวาน เคยมีประวัติว่า สมองถูกทำลายจากการขาดเลือดมาก่อน แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอีก ประการสุดท้าย มีระดับไขมันคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดสูงกว่าปกติ ปัจจัยที่กล่าวมานี้หากได้รับการเยียวยาได้อย่างเหมาะสม ก็จะเป็นการลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะสมองถูกทำลายจากการขาดเลือดได้ นอกเหนือไปจากนั้นแล้วเนี่ย ยังมีปัจจัยอย่างอื่นที่เกี่ยวกับพฤติกรรมของคนเรา ที่ทำให้คนเรามีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดภาวะสมองถูกทำลายจากการขาดเลือด เป็นต้นว่าสูบบุหรี่จัด ดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป นะครับ อ้วน ไม่ออกกำลังกายตลอดรวมไปถึงการบริโภคอาหารที่มีรสเค็มจัด คำถามมีว่า แล้วเราจะทราบได้อย่างไรนะครับ ว่าคนที่เรากำลังพบเห็นนั้นตกอยู่ในภาวะสมองถูกทำลายจากการขาดเลือด ท่านผู้ชมครับ สถาบันเกี่ยวกับโรคหลอดเลือด ของสมองที่เป็นต้นเหตุทำให้สมองถูกทำลายจากการขาดเลือด ได้กำหนดคำอยู่สี่คำเพื่อนำมาใช้ในการพิจารณาว่าใครคนใด เกิดเป็นโรคสมองถูกทำลายจากการขาดเลือดหรือไม่ คำทั้งสี่นั้นก็คือ F A S T F ตัวแรก เป็นคำย่อของคำว่าใบหน้าหรือ face นะครับถ้าปรากฏว่าคนที่ ตกอยู่ในภาวะสมองถูกทำลายจากการขาดเลือด หน้าด้านใดหน้าหนึ่งจะหย่อนหรือตกลงมา ตัว A ตัวที่สอง เป็นคำย่อของ arm หรือแขน ซึ่งคนที่เป็นโรคดังกล่าวจะยกแขนไม่ขึ้น ตัว S ตัวที่สามย่อมาจาก speech คำพูด คนที่ตกอยู่ภาวะดังกล่าวจะพูดไม่เป็นคำพูดไม่เป็นประโยค เมื่อใดก็ตาม ที่ท่านตรวจพบว่าคนที่ท่านพบเห็น มีอาการและอาการแสดงทั้งสามอย่าง คนที่ท่านกำลังพบเห็นนั้นตกอยู่ในภาวะสมองขาดเลือดหรือขาดออกซิเจน ซึ่งหมายความว่าเขาจะต้องได้รับการรักษาอย่างรีบด่วน สิ่งที่ท่านจะต้องกระทำก็คือเรียกรถแอมบูเลนซ์จากโรงพยาบาลทันที และในขณะที่ท่านกำลังรออยู่นั้น สิ่งที่ท่านควรกระทำก็คือช่วยดูแลคนไข้ อยู่ในท่าที่สบายที่สุด ในคนที่ตกอยู่ภายใต้ภาวะสมองถูกทำลายจากการขาดเลือด ห้ามให้แอสไพรินโดยเด็ดขาด เพราะการให้ยาดังกล่าว มันอาจทำให้คนที่ตกอยู่ในภาวะสมองถูกทำลายจากการขาดเลือด มีอาการเลวลง ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ